โอ้ ช่างเหลากับช่างชัยทำอะไรกัน สวัสดีครับ โอ้ พากันเจียเหล็ก เขาเรียกว่าเหล็กแป๊บนะครับ จะเอาไปทำเป๊กวิ่งอ้อยนะครับ คือเหล็กตัวนี้มันเหลือครับ มันเหลือ ผมก็เลยให้ลุงชัยตัดออก เดี๋ยวจะเอาไปให้ช่างแก้วต่อ เป็นเป๊กวิ่งอ้อยนะครับ เพราะว่ามันหนามากเลยครับ ค่อนข้างจะหนา ก็ดีกว่าปล่อยให้มันเหลือนะครับ เราก็เอาไปทำประโยชน์ดีกว่า จะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับ เพราะว่าเหล็กเราก็มีอยู่แล้ว ซื้อใหม่ก็หมดแต่ค่าใช้จ่าย นี่ เอาของเหลือไว้ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ครับ อู้ ทำไมเอาแก๊สลนออกแล้วค่อยเอาลูกหมูเจียวะ มันไม่ง่ายกว่าหรือ ระวังเด้อเหลา อ๋อ นี่เอาแก๊สเป่าโอน่าจะดีเว้ย มันจะเร็วกว่าไหม ได้กี่อันแล้ววะเนี่ย <coughs> หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่อัน เหลืออีกอันหนึ่ง ใช่
ครับ
คือเอาแก๊สเป่ามันง่ายกว่าปะ ฮะ
ลมเบิด
ลมเบิดแล้ว
ครับ
อู้ หยังวะ
เกลี้ยงเลย
ลมคือหมดเร็วแท้
เป่าหน่อยๆ เลยลูกพี่ มื้อเช้า เป่าจักว่าจักแผลจักมันอยู่กอง
บ่
ครับ ขนาดผมเป่าลมเนี่ยก็ค่อยแห้งเลย ผมบ่ได้เป่าลมแห้งเลย เพราะว่ามันเป็นสนิม เป่าแห้งบ่ได้ มันแตกพัวพัวเลย ปล่อยเลี้ยวออกดิ ถ้ามีลมผมก็ค่อยเอาลมเลี้ยวออก
เอาลมเลี้ยวออก
แม่น เอาอันแก๊สลมเลี้ยวออก มันเลี้ยวบ่ได้ มันเบิดลมแล้ว นี่เบิดเป็น ใส่ตัวมันตัดแล้ว
คือลมจะเร็วกว่า ลมเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อเช้าเอง หมดเร็วเถอะวะ โอ้โห ลบก่อน ลบก่อน โอ้ เข้ายากแค่เรา เดี๋ยวผมพา มาถูตัวนี้ดูนะ แหม เราน้อยชโลมไว้ครับ เดี๋ยว เอาตรงไหนดีวะ นี่เห็นไหมนี่ เนี่ยดำๆเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวจะถูให้ดูนะ มันละลายแล้วครับ อันนี้ ทิ้งไว้แค่ประมาณ ถึงวันนะนี่ นะ เดี๋ยวคอยดูนะ นี่ครับ เห็นไหม เห็นไหม นี่ ดำๆนี่ละลายเลยเห็นไหม เห็นไหมครับ สุดจัดเลยบอลนี่เห็นไหมนี่ นี่ น้ำยาบาริกิครับ ผสมกับโซล่าครับ ดูนะตัวนี้นี่เห็นไหม พวกคราบนี้นะละลายหมดเห็นไหมนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ย นี่ ถูออกหมดเลยนี่ นี่ นี่ เห็นไหม ยิ่งจอดตากแดดร้อนๆยิ่งดีครับ มันจะ ละลายครับ จาระบีอ่ะ มันเป็นจาระบีนี่ นี่ อันนี้ฝังแน่นเลยนะนี่ ตัวเนี้ย อ่ะ อันนี้คราบฝังแน่นเลยนี่ เห็นไหม เห็นไหมครับ ถูออกเฉยเลยเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม เป็นได เป็นได นี่ เห็นไหม ตรงนั้นมันอะไรที่มันแข็งเราก็เอาเกียง เซะเซะออกหน่อยเนี่ย เนี่ย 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 นี่ครับ เห็นไหม ออกแล้วเนี่ย โอ้ออกทั้งสีเลยเว้ย <laughs> ตายสิออกทั้งสีเลย นี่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  เตะออกเลยนี่ นี่ นี่ มันจะได้ถูออกง่ายนี่ นี่ครับ ฝั่งนี้ นี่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 ใต้นี่ เห็นไหม นี่ สูตรการล้างแมคโครครับ ตรงไหนเป็นจระบีฝังแน่นก็เอาเกียงมาแซะออกก่อน อุ้ยถ้าขอล้างจริงๆอ่ะ2 วันอ่ะ2 วันนะครับเอาให้เอี่ยมไปเลย มาดู ตรงนี้ เป็นยังไง นี่ เห็นไหมถูง่ายเลยอ่ะ เปื่อยเลยจระบีเปื่อยเลยครับ เนี่ย เราถูแค่นี้แหละเดี๋ยวเราก็เอาน้ำเปล่ามายิงเลย เห็นไหมครับ สะอาดอ่ะ พอเจออัดฉีดไปสะอาดเลย บอกเลยว่า สุดติ่งเลยครับ นี่ ถูไปเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามือผมดำๆอย่างเงี้ย ผมจะไปล้างน้ำเปล่า ล้างน้ำเปล่าให้ดูครับ เนี่ย มือผมเปื้อนดำๆอย่างเงี้ย นี่ ตรงนี้ เห็นไหม นี่คราบฝังแน่นจาระบี เอาถูออก นี่ จัดเลยครับ ออกไหมออกไหม เรียบร้อย นี่อย่างเงี้ยเห็นไหม นี่เห็นไหมเนี่ย หลอดน้อยชโลมครับ นี่คือสูตรการล้างเลยคราบจระบีฝังแน่น ต้องผสมน้ำยาแล้วก็ผสมโซล่า แล้วก็มาชโลมไว้เลยครับ ตากแดดไว้เลย มันจะถูง่าย เนี่ย พวกเนี้ยคราบแบบเนี้ย ไปหมด สะอาดเกลี้ยง ดูแล้วมันสะอาดตาครับ นี่ ไหน ตรงนี้ นี่โคนบูมเห็นไหม นี่เปื่อยมาแล้วเห็นไหม เนี่ย นี่ครับดูอ่ะ เอ้ย เปื่อยหมดแล้วอ่ะ ถูง่ายๆเลย นี่ นี่ โอ้ สุดจัดเลยว่ะ โอ้ หมดแล้วมั่งใบตัดอ่ะ นี่
เข็มสองเลยลูกพี่
เดี๋ยวให้ดูตรงนี้
ที่แรกเอามา
นี่ให้ดูตรงนี้ครับ เล่นในที่ดำๆไปเลยเนี่ย นี่ไหน เล่นตรงดำๆไปเลย ตรงหนักๆนี่แหละ ไม่ต้องกลัวเปื้อนครับเห็นไหม วันนี้ทางแบบแข็งนะเนี่ย ทิ้งไว้สัก2 วันนี่เปื่อยเลยนะจระบี ถูสบายเลย เห็นไหม อันนี้คราบฝังแน่นครับ นี่ คราบฝังแน่นแข็งแล้วนี่ อึ๊บ เห็นไหม ละลายเลยครับ ออกเลย นี่คราบฝังแน่น นะ เอาไว้พรุ่งนี้มาถูอีกรอบหนึ่งครับ ถูง่ายเลยพรุ่งนี้ เนี่ย ไอ้พวกดำๆ เนี่ย เป็นคราบฝังแน่นทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่ แกนกระบอกก็ได้ อู้ เลี่ยมเลยรถคันเนี้ย ล้างเสร็จสวยเลยนะเนี่ย มานี้ครับ แบ่งปันความรู้กันไปครับ การล้างคราบจาระบีฝังแน่นครับ เอา เดี๋ยวไปดูผมจะล้างมือนะ เนี่ย มือผมล้างมีแต่จาระบีเลย ไปมาๆ ก็มาเหยียบจาระบีซะแล้วนี่ โอ้ นี่ รองเท้าก็ติดจาระบี เอา มา เดี๋ยวจะไปล้างน้ำเปล่าให้ดู จุ่มลงในโอ่งนี่เลย เห็นไหม ป๊าบ ไม่ต้องล้าง นี่ ไม่ต้องล้างน้ำแฟบครับ บอกให้ ขาใช่ไหม ขาดำใช่ไหม นี่เห็นไหม น้ำยา เห็นไหม พอมันโดนน้ำยานี้โดนน้ำไปมันจะออกเป็นสีเลยเห็นไหม นี่ครับ สะอาด ดูมือผม เอา เดี๋ยวพามาดูน้ำยาครับ นี่ บาลิกิ นี่ครับ บาลิกิ ผสมกับโซล่าครับ สุดจัด โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม